ฮัลโหลยินดีต้อนรับเข้าสู่กันนะคะกับพี่ไก่ที่เป็นชัวเบดวอร์กับเซิร์ฟ MC Cosmo นั่นเองรู้ดีเราก็อยู่กับกายไทยและบองเดี๋ยวกูคุมเตียงเองกายไทย iron มากายไทย iron มา ขอ iron 3ก้อนก่อนขั้นต่ำ
เฟดดี้01เป็นรีเจียนนะจ๊ะ
อีเฮ้ยใครนะ
เฟดดี้01ที่อยู่สีชมพูอะ
เฟรดี้01มึงแน่ใจเหรอว่ามึงจะต่อไปกลาง
อ๋อไม่กลางก็ได้นะ
แล้วแต่
เดี๋ยว
แต่ว่าถ้าไปกลาง
ไปตีสีส้มมันเลยไป
สีแดงมันจะเอาเราอ่ะ ใช่สีแดงแม่ง
มันจะเอาเราเลยเหรอ
ใช่สีแดงจะเอาเรา
จะเอาเราเหรอ ทั้งแดงทั้งส้มเลย
จริงเหรอหาเอ้ย
ไปช่วยกันคุมเตียงระบอล
เออช่วยกันคุมเตียงก่อน บอลมาปิดหลังคาดิ
แล้วมันมาวะมันวาวะทั้งสองฝั่งทั้งสี
บอลมาอุดหลังคาเร็วๆไอ้สัตว์ กระไทยโดดลงมาเอานะกูอุดบันไดละ เดี๋ยวกูอุดชั้นสองมึงอุดชั้นแรกไป อีกแล้วนะด่านอินเดียนี่หลังคานี่ จะต้องอบอุ่น กวีนบิน
แดงจะถึงแล้ว
ปล่อยมันมาปล่อยมันมา
ตกหมด
โอ้โห double kill อุ๊ยส้มมาว่ะ อุ๊ย ไปดิใครมีดาบ โอ้ยเหี้ยตกสัตว์เลย
โอเคดับเบิล
แดงมาแดงมาอีกแล้วแดงมาอีกแล้ว
แดงมากแล้ว
แม่งมาสองทาเลยเว้ยสองทาเลยแม่งมาทาเราหมดเลย
อยู่ข้างบนหนึ่งตัวแดง
จัดดิ กูขอคุมหลังคาแล้วเดี๋ยวกูบุกส้มให้ Wait a minute
อยู่บนหลังคาลงมาแล้ว
อุ้ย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 สวัสดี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  อุ้ย ขออยู่ฐานคนนึงขออยู่ฐานคนนึง ส้มแม่งตัดทางละ <laughs> กล้าพูดเนาะกู เดี๋ยวกูไปแดงเอง ลบไป คนโหดจะวิ่งแล้ว ปึ๊บ
อ๋อไปเรื่องเลย
ตกไอ้ <laughs> นี่เหรอโหด โหดแค่ไหนถามใจเธอดู เฮ้อ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ยี่เฮ้ยแม่งตกเองโง่แยะ บอลจัดดิ ว้าว บอลกูขอกูเตียง อีบอล please กูให้มึงคิวบอลบอล เย้
ของชูไม่ได้
แทนที่จะได้ฆ่าเสือกทะเลาะกันเอง โหดแค่ไหนถามใจเธอดูอ่ะเออ
อุ้ย
ฮัลโหลสวัสดีใครเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอก
รีบพอดี
ลี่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 
ใครว่าใคร
เพื่อนมึงอะบอล
ฟ้าเอาธนูไหม
เอา ได้แล้วเหรอ
แต่ไม่มีลูก
มีอีก3อัน แฟนเกลมีเพื่อนมียศก็เงี้ย ก็สบายไงเฮ้ยใครก็ได้ตอบไปซ่อมอี กูวางกับดักที่บ้านก่อน
ไม่ต้องไปแล้วมั้งกลางอ่ะ
เออกูก็ว่าเนี่ยก็มีตัวปั๊มทองอยู่แต่ถึงจะช้าไปนิดแต่ก็ปั๊มได้อะเนาะ แล้วกูขอกลับไปเอาบอลที่สีแดง แล้วก็ไปครับกับจักร trap บอกมึงยังไม่จบอีกเหรอ
ขอดิ โอ้
Last shot ไม่มีใครเก่งเรื่องการ last shot เท่าพีเลย
เขา DYT เมื่อวานก็เจอ
อีหานี่กูเจอทุกครั้งที่เล่นเบสบอลเลยเว้ย
เบนวอ เบนวอครับพี่มอมพี่เมย์
สนิทแค่ไหนถามใจเธอดู กูนี่เล่นมุกนี้เกี่ยว บอนทำกล่องวิเศษดิ
เอาไม่เสร็จคือกล่องเลยวะ
กล่องวิเศษหน้าฐานอะ ไม่ต้องกูมี
อินเดชเปียเหรอ
กล่องที่จะช่วยให้เราสามารถเข้าไปข้ามมันได้ถึงมันจะอุดทางเราอะ
บอลใจเย็นบอล ทุบเตียงสีเขียวแล้ว
ก็ทุบตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอวะ
บ๊ายบาย
อุ้ยทิวแม่งบุกส้มมึงไม่ได้ไม่ได้เราจะไม่ยอมให้มันไปทุบเตียงแทนเรา มาเตรียมตัวเตรียมตัวไปส้มเตรียมตัวไปส้ม
ไม่เต็มตัว
ไม่ทันละ
ไม่
สัตว์โดนแย่ง
ไอหานั่น ไอฟักดู
ช่วยด้วย Help me help me อีเหี้ยโง่เดี๋ยวกูสีคิวมาคิวมาคิวมา
รอแป๊บ
ไปไหนแล้ววะ ไปหาแล้ว เราไปกูจะไปสีแดงกูจะไปฟาร์มของที่นอนนั่นนะ
เหรอ
แม่งไม่มีอะไรให้กูเลย ปึ๊บปึ๊บ อย่านะบอลของกู เหี้ย มึงแม่งมึงแม่ง
น่ารัก
ต่อไปอีกสีดิสีข้างๆสีแดงอะสีเขียวบอสีเขียวดับแล้วปะ
ดับแล้ว
ไปเลยบอลต่อไปสีเขียวเลย
พี่ทิวพี่ทิว
ทิวไปเหรอทิวไปฐานเหรอ
สีเขียวต่อไปแล้ว
โอ้ my god ถ้าทิวไปฐานแล้วบอกเลยนะกูจะได้วาร์ปทัน โอ้บอนบอนบอนมึงบุกเหรอใจเย็นอีเหี้ยตายอีสัตว์เอ้ย กูจะตายตามมึงนะบอน หุยแม่งเฮ้ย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 มึงคือมันกอดไดมอนด์เว้ยกูตกใจแรงมาก ขออนุญาตเปลี่ยน resource pack นะครับ ว่าสีเขียวนี่ไม่ถนัดจริงๆ Blue Fire ดีกว่าจะเห็นหน้าอีลุงนั่นนะบอล <laughs> อีลุงที่กูบอก
แล้วออกจะน่ารักจะตาย
ไอ้เหี้ย แจนแจนแจนคือจะเห็นหน้าลุงคนนี้เสมอมาที่ใช้แพ็คนี้
ฟ้าฟ้า
อะไร
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงไปคิวกันเถอะ วิคิวอยู่แดงคิวอยู่แดงคิวอยู่แดงทุกคนทำของให้ฟูนะทำไมข้างหน้ากล่องนี้ไม่มีหาอะไรเลย
โอ้ข้าสีดำ yes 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 มาจะบัดจะกล้วยอะไรก็มา เหยียบยักเหยียบยัง จบด้วย
แดงมอง คิวมา
จริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง เย้
ว้าย
กูโดนลัดช็อต
ให้ตายเลย
แป้งแป้งแป้งฮึบเอื้อ ส้มจ๋าสวัสดีสีส้มมาต่อถึงกลางแล้วนะ
สีส้มโดนบูมมาใช่เหรอ
ก็ใช่ไงแต่ว่ามันต่อถึงกลางแล้วอะ
ยึดฐานเลยยึดฐาน
ไปกลางดีปะวะ
เหี้ยทำไมมันไม่ตาย Fuck you
อู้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 ทองทอง2 4 6 8กลับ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 วิเฮียสีอะไรยิง ชิปอ้าวเหี้ยกูว่าแล้วไอ้ห่า โอ้ช่างแม่ง ถ้ามึงไม่ได้กูก็ต้องไม่ได้เอ้ยถ้ากูไม่ได้มึงก็ต้องไม่ได้สิ ตอนนี้พีเทียกากสุดแล้ว กากแค่ไหน
ทำไมมันไม่ตาย Fuck you
ถามใจเธอดูทิวมาสีแดงอีกแล้ว
มันไง
โอ้ยจีทิวลิปมา
สีทิวลิป
มันมาถึงฐานยัง กูว่าบุกทิวดีกว่าวะมึง แต่แม่งดาบไดมอนด์เอ้ยไม่ใช่ไอ้เกาะไดมอนด์วะ
No ฟ้า no no เชื่อเขา no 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 no
เราจะยื้อเวลาหรอมันไป10 กว่านาทีแล้ว บอลเราด้วยเดี๋ยวบุกด้วย
ไม่ได้บุก
ไปบุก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 
มา
แม่งมีธนู บอลมาบอลมา เชี่ยแม่งมีธนูว่ะ บอลใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น อีห่าบอลมึงไปมึงก็ตายเปลืองของไหม อีห่าบอล เปลืองของแค่ไหน กลับเลยกู เดี๋ยวรอแม่งเผลอ วิ่ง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 บอลมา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  อีเหี้ยบอลมึงไม่วิ่งมาละสัตว์เอ้ย โอ้ยเหี้ยบอลมึงจะให้มันวิ่งมาหากูทำไมฮะ ไอ้สัตว์
ตีแกไง
ไกไทยมึงเตรียมของบุกด้วยกันเลยสัตว์ บุกกันสองคนไม่ไหวจริงๆนะครัช อย่างน้อยก็ไปฆ่าสองคนแล้วให้คนไปขุดเตียงอะมึง อย่างเช่นกู ไม่เท่าไหร่เลยกูเว้ย
โอ้เอาของเวล2ป่ะเดี๋ยวจะได้ติดทำให้
ไม่ตอนนี้กูไม่ต้องการของอะไรทั้งนั้นกูต้องการขุดเตียง ปาบอลเตรียมบุกไอ้กายไทยด้วย
ตรง KAZA มั้ง ฮักเกอร์
กายไทยเตรียมบุกนะ
No, not me.
ไอสัตว์ก็มีอยู่3คนนะมึงจะให้ใครบุก
No, I คุมฐาน
ไม่คือเราก็วางกับดักแล้วเราค่อยวาร์ปกลับมาก็ทันปะวะ เนี่ยกับดักมีตั้งเยอะแยะ
ทำทางให้มันแคบๆจะได้โดนกับดักง่าย
อย่าเพิ่งทักมาตอนนี้วัด บอลบุกเหรอ Better for me วิทิวแม่งมาสีเขียวมาทำไม ปาบอลมา บอลมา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 ด่วนด่วนด่วน
เหลืองต่อมาสีส้ม
ลุงกอดไดมอนด์ก่อนบอลลุงกอดไดมอนด์ก่อน
เหลืองต่อมาสีส้มแล้ว
Yeah! Bye bye my friend. โอเคหายไปไหนอีกตัวหนึ่งโอเคตายละ บอกแล้วว่าอย่าให้เจอสเตเดียมนะมึงนี่ ต้องหนักใจนิดนึงเพราะว่าแม่งเกรียนสัส บอดมึงว่าเอเคดิ
ยกทัพไปตีวอล
แต่ไทยกูต้องการธนูมึงเอาธนูมาให้กูดิ ไปพิงไหมต่อน่าจะยากแม่งมีของ บอลดูให้หน่อยนะ ปึ๊บปึ๊บ ต้องหันหลังไม่งั้นกูโดนยิงตก ตายหาแน่นอนเลยแต่ยิงแบบนี้แม่ง บอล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  อุ้ยชึบชึบ บอลวิ่ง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 ไปวิ่งไปธนูแม่งกาก บอลลุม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  กูขุดเองกูขุดเอง พองมึงสิ บอลขุดดิ จีจีโหดแค่ไหนถามใจคนดูสองเปียกแล้ว ขอบอลขอ please ปึ๊บ วิตัวแม่งกอดไดมอนด์ว่ะ โอ้ยเฮียแหลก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 อุ้ยตายไง โอ้
ฟ้าต่อเหล็กไป
ไปแล้วไปแล้ว แหลกอลิตันบิดโอ้ยเฮียใครตัดทางสีส้ม จะไปยังไงวะ โอ้ยแหลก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 
สีเหลืองมาฐานส้มแล้ว
ไม่อยู่นี่ โอ้ยอีบอนแม่งแย่งกูมาเลยสัตว์ บอนเอามาแย่งกูเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องไม่ต้องกูมี
Ender Chest ใช้ได้ไปอยู่ฐานส้ม
ไม่ต้องไม่ต้อง
แค่นี้ได้แค่นี้ได้แค่นี้
แม่งแหลกว่ะชิบหายละ ไอ้เหี้ยแหลกจริงจัง
ระวังสีเหลืองนะ
นี่ PTS ไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว บุกเหลืองกัน
เราบุกเหลืองอยู่ตอนนี้
การไทยถ้ากูตายกูขอโทษนะเว้ยสำหรับเกราะ
บุกเหลือง
เฮ้ยบอดมาเหลือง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 
ฟ้ากับไข่แดง
กูมาเหลืองแล้วกูมาเหลืองแล้วเร็ว
บ่อนกำลังไปทางนะ
กำลังไปนะครับกำลังไปกำลังไป ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับพี
เฮ้ยยังไม่เห็นกูว่ะยังไม่เห็นกูว่ะ ยังไม่เห็นกูว่ะ อยากรู้ว่าของมันโหดไหมอะ ฮึบไม่เห็น ฮึบ ไม่เห็น บอลกูขอคุณแล้วกันเนาะ นะบอลเนี่ยขอร้องขอร้อง
ของที่8ก้อน
เย่
ชนะแล้ว
Where you going man ดอนดอนดอนเรามาเล่นไทยซีกันเถอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ่ะปิดเกมนะครับลูกพี่ ถ้าลูกพี่เก็บไม่ได้นี่ลูกพี่กลับนะครับ
อุ้ยกูเกือบตกไอ้สัส ดอน เอ๊บดอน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 
ผมเจอชีแล้วครับ
Yeah GG โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ก็นานมากเลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่ได้ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปด้วยกันเจอบ๊ายบาย